กรรมฐานที่ง่ายที่สุดและเกิดประโยชน์สูงสุด ในการสวดมนต์แล้วแผ่เมตตานั้นยังไม่ใช่การเจริญเมตตาที่แท้จริง การเจริญเมตตาที่แท้จริงเราจะต้องบริกรรมแผ่เมตตาเป็นประโยคสั้นๆไว้ในใจเนืองๆเป็นเครื่องอยู่จึงจะเรียกว่าเจริญเมตตาอันจะนำมาซึ่งความสุขใจและความสุขที่จะได้รับนี้พุทธองค์ตรัสอุปมาว่าเป็นความสุขที่เสมือนกับสถิตอยู่บนสวงสวรรค์ วิธีการง่ายๆก็คือเราอาจท่องไว้ในใจว่าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดหรือเป็นวลีสั้นๆว่าจงเป็นสุขเถิด ในชีวิตประจำวันถ้าเราเดินสวนพบปะหรือพูดคุยกับใครก็ให้บริกรรมแผ่เมตตาให้เขามีความสุขหรือเมื่อมีชื่อใครปรากฏเข้ามาในความคิดเราก็แผ่ให้เขามีความสุขอย่างนี้เป็นต้น เพียงเท่านี้อานิสงส์จากการเมตตา11ประการ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่มีฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายเทวดาคุ้มครองรักษาไฟยาพิษหรือศาสตราไม่กล้ำกลายจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่ายได้เร็วเพราะความสุขเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ หน้าตาสวยหล่อมีราศีผ่องใสไม่หลงตายคือตายอย่างมีสติและได้ไปสุคติภูมิมนุษย์เทวดาพรหม ตามแต่กำลังที่เราได้เจริญเมตตาไว้ก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา สังเกตดูเอาเองว่าเมื่อเรามีความสุขเราจะคิดบวกถึงคนอื่นจะร้ายหรือไม่ดีกับเราเราก็จะไม่ใคร่ไปใส่ใจนักเพราะกำลังมีความสุขอยู่ และการคิดบวกนี่เองจึงเป็นเหตุปัจจัยที่ดีอันจะส่งผลต่อองค์ประกอบทุกด้านในชีวิตรวมถึงความสำเร็จ ในทางตรงกันข้ามในตอนที่เราไม่ค่อยมีความสุขกรรมที่ไม่ดีต่างๆก็จะส่งผลได้โดยง่ายและบันดาลให้เราคิดลบหวั่นไหวโกรธเสียใจต่อคำพูดและการกระทำของผู้คนรอบข้างพยาบาทวิตก ทั้งนี้ยังไม่รวมถึงอีกหลายต่อหลายครั้งที่เราคิดลบไปเองจากอัตตาตัวกูและความเข้าใจผิด และความสุขจากการเจริญเมตตานี้เป็นความสุขจากภายในหาใช่ความสุขจากการที่เราต้องพึ่งพาและเสพติดในกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นสรณะ พวกเราต่างก็รู้กันดีว่า ความสุขจากภายในมีความเป็นอิสรภาพ เพราะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากตัวจิตเอง ไม่ได้ไปหวังพึ่งผู้อื่นหรือปัจจัยรอบด้าน และเมื่อเรามีความสุขได้ก่อนแล้ว เราก็สามารถที่จะแนะนำเคล็ดไม่ลับดีๆนี้ให้กับคนใกล้ตัว ครอบครัวก็จะมีความสุข อันจะนำไปสู่ความสุขทางใจในสังคมและประเทศสืบต่อไป เมื่อเราริเริ่มที่ตัวเองก่อน ในท้ายนี้ข้อสำคัญที่เราควรตระหนักคือ ในช่วงแรกๆของการเจริญเมตตานั้น จิตอาจจะยังไม่ค่อยยอมรับ จิตยังไม่คุ้นชินกับคำบริกรรมแผ่เมตตา ก็ขอให้เราขยันรดน้ำพรวนดินไปก่อน กระทั่งผ่านไปสัก2 อาทิตย์ เราก็จะพบว่า การแผ่เมตตาของเรานั้นเริ่มที่จะนวลเนียน ละเอียดละออ ทั้งต่อตัวจิตเองและคำบริกรรม ผสานไปกับความรู้สึกตัวที่เป็นกลางๆ มีความสุขจากกุศลจิตเป็นเครื่องอยู่ มีความรักและความเมตตาต่อผู้คนและสรรพชีวิต และเมื่อนั้นคุณก็จะได้เห็นจากประสบการณ์ตรงว่า ต้นไม้แห่งการเจริญเมตตาของคุณนั้น เริ่มที่จะเติบโต ออกดอกออกผล แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นร่มเงาอันสงบร่มเย็นให้กับชีวิตของคุณเอง ใครทำใครได้ ในบรรดากรรมฐานทั้ง 40 กองนั้น พุทธองค์ตรัสสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และการเจริญเมตตามากที่สุด ดังนี้แล้ว ถ้าคุณเป็นบุคคลหนึ่งที่มีเป้าหมายที่จะมีความสุขในชีวิตแล้วล่ะก็ คุณจะพึงเล็งเห็นคุณค่าว่า การเจริญเมตตานั้นสำคัญไฉน เมื่อรักษาผู้อื่น ย่อมชื่อว่ารักษาตน เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้การฝึกนั่งสมาธิของคุณเป็นเรื่องง่าย 1. จัดท่าทางให้ถูกต้อง จริงอยู่ว่าใครๆก็นั่งขัดสมาธิเพื่อนั่งสมาธิได้ แต่การนั่งที่ถูกต้องคือคุณต้องแน่ใจว่าคุณนั่งตัวตรง หัวตรง นั่นเพราะร่างกายของเราสัมพันธ์กับจิตใจ หากคุณนั่งตัวงอแล้วล่ะก็ จิตใจของคุณก็จะล่องลอยไป ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่ไม่ต้องนั่งเกร็งมาก ให้นั่งเหมือนเรากำลังผ่อนคลายดีที่สุด 2. เปิดตานั่งสมาธิ บางครั้งการนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องหลับตาเสมอไป คุณสามารถเปิดตาไว้ แต่ปรับระดับสายตาให้มองต่ำลง โดยกำหนดจุดให้เพ่งรวบรวมสมาธิไว้ เพราะบางคนเมื่อปิดตาแล้วกลับรู้สึกฟุ้งซ่าน ในหัวสมองเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าวิธีใดทำแล้วได้ผลมากกว่ากัน 3. กำหนดรู้ลมหายใจ การกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นการกำหนดที่ตั้งของสติ เพื่อให้จิตเราอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นๆ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับการหายใจ แค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ 4. นับลมหายใจเข้าออก การนับลมหายใจเข้าออกเป็นวิธีปฏิบัติสมาธิมาตั้งแต่โบราณ โดยเมื่อคุณหายใจออกก็ให้คุณเริ่มนับหนึ่งในใจ ต่อไปก็เป็น 2 3 4 ตามลำดับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าความคิดของคุณกำลังล่องลอยออกไปที่อื่น ให้คุณกลับมาตั้งต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง เพื่อให้คุณนำจิตกลับมาที่เดิม 5. ควบคุมความคิดไม่ให้เข้ามารบกวน เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณกำลังมีความคิดเข้ามารบกวนจิตใจ ค่อยๆขจัดความคิดเหล่านี้ออกไป โดยหันมาสนใจกับการกำหนดลมหายใจ อย่าพยายามหยุดความคิดในทันที เพราะมันจะทำให้คุณฟุ้งซ่าน และไม่สามารถกลับเข้าสู่สมาธิได้อีก 6. กำจัดอารมณ์ให้หมดสิ้น มันเป็นการยากที่นั่งสมาธิในขณะที่จิตของคุณเต็มไปด้วยอารมณ์ เพราะอารมณ์จะทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆในจิตใจ โดยเฉพาะอารมณ์โกรธ กลัว เสียใจ ซึ่งไม่ได้ทำให้คุณอยู่กับปัจจุบัน หรืออยู่กับสิ่งที่เป็นในตอนนี้เลย ให้คุณจัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยกำหนดลมหายใจไปที่ความรู้สึกของร่างกายที่ควบคุมอารมณ์ส่วนนั้น เพราะจะทำให้คุณไม่คิดถึงเรื่องราวที่ทำให้คุณกลัวหรือโกรธอีก แต่หันมาเพ่งกับสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้แทน 7. ความเงียบบ่อเกิดแห่งความสงบ การนั่งสมาธิควรจะนั่งในที่เงียบๆเพื่อทำจิตให้ว่าง ไม่ใส่ใจถึงบุคคล เสียง หรือสิ่งอื่นที่อยู่โดยรอบ เพราะความเงียบจะนำมาซึ่งความสงบ เยือกเย็น และความรู้สึกมั่นคง เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเงียบภายนอกและภายในประสานกันได้ คุณก็จะรู้สึกได้พักกายพักใจ ผ่อนคลายจากความคิดที่รบกวนคุณอยู่ตลอดมา 8. เวลาในการนั่งสมาธิ เมื่อเริ่มต้นนั่งสมาธิใหม่ๆ คุณอาจจะลองนั่งก่อนประมาณสัก10 นาที แล้วจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าจิตคุณเริ่มนิ่งมากขึ้น แต่อย่าบังคับตัวเองให้นั่งนานเกินไป หากคุณยังไม่พร้อม ทั้งนี้ระยะเวลาที่เหมาะคือประมาณ 25 นาที เพราะเป็นระยะเวลาที่ไม่ทำให้รู้สึกปวดเมื่อยร่างกายเกินไป จนรบกวนสมาธิได้ 9. สถานที่ในการนั่งสมาธิ สถานที่และบรรยากาศก็ช่วยให้คุณทำสมาธิได้ดีขึ้น ซึ่งการนั่งสมาธิในห้องพระจะช่วยให้จิตใจสงบและรู้สึกเป็นสมาธิมาก หรือคุณอาจจะวางสิ่งเล็กๆที่คุณชอบ หรือช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายไว้รอบๆที่คุณนั่งสมาธิก็ได้ 10. มีความสุขไปกับการนั่งสมาธิ คนเราหากทำอะไรแล้วมีความสุข เราก็จะทำมันได้ดี และรู้สึกอยากทำต่อไป ในการนั่งสมาธิก็เช่นกัน หากคุณมีความสุขในการนั่งสมาธิ คุณก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายตัว และอยากจะทำต่อไป จนสามารถทำเป็นกิจวัตรที่ทำทุกวันได้